รีวิวความแรงของรถไฟหุ้มเกราะ ความแรงของรถไฟหุ้มเกราะนั้น ซึ่งตอนนี้สองนาฬิกาแล้ว เราต้องรีบไปด่วน ซึ่งความแรงของรถไฟหุ้มเกราะและความสามารถของรถไฟหุ้มเกราะนั้น เป็นสิ่งที่ดี ซึ่งรถไฟหุ้มเกราะนั้นมีแรง มีแรงความเร็วประมาณเอ่อเท่าไหร่วะ ประมาณหกสิบ ประมาณหกสิบสองขีด ประมาณหกสิบขีดสอง ซึ่ง เอ่อ มีข้อเสียอยู่ก็คือมันชะลอช้า คือมันชะลอช้า และเอ่อซอมบี้สามารถปีนได้ แล้วก็เบรกช้าด้วย มันทำให้มันสามารถใช้งานได้ยาก แต่มีเรื่องด้านการปลอดภัยอย่างเยอะ อย่างเยอะ แต่ว่ามีเรื่องด้านการปลอดภัยอย่างเยอะซึ่งนั่นมันมันกั้นปูน ไอ้เหี้ยมันขึ้นได้แน่นอนกูรู้เลย นี่แหละ เพราะฉะนั้นลูกพ่อไปจัดมัน เพราะฉะนั้นความแรงของมันความสามารถของมันเยอะอยู่แต่มันสามารถป้องกันศัตรูอื่นได้ ยกเว้นทหารและเวลาที่เรานั้นจะไปที่หรือที่หนึ่งนั่นมันก็ชะลอได้ไปเลยจอร์จลูกพ่อเลยจอร์จลูกพ่อย่ากูแตกเพราะฉะนั้นความสามารถของรถไฟหุ้มเกราะนั้นมีน้อยแต่ก็เยอะนะ